วันศุกร์ที่ 4 กันยายน 2563 แรม 2 ค่ำ เดือน 10 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงาน อาจจะเกิดปัญหาอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างทำให้เกิดการสะดุดได้ ธุรกิจผลประกอบการที่ได้อาจไม่เป็นไปตามที่คาดคิด สินค้าอาจจะขายได้น้อยลง อาจเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วน สิ่งที่จะต้องทำในช่วงนี้คือ ประคับประคองสถานการณ์ รักษาความสัมพันธ์ของคนรอบข้างให้ดี ประคับประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ พยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยความรู้ความสามารถ และเมื่อผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ทุกอย่างจะคลี่คลาย ปัญหาต่างๆจะดีขึ้น การเงิน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ระวังการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ ช่วงนี้ถ้าไม่ประหยัดจะไม่มีเงินเหลือเก็บนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินไป ในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของทริปการท่องเที่ยวต่างๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็ต้องประหยัดหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเกิดการช็อตในเรื่องของเงินได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด แนะนำว่าช่วงนี้ให้โสดไปก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นคบหากับใคร เพราะถ้ามีเข้ามาก็อาจจะไม่ได้ส่งเสริมตัวคุณเท่าไหร่นัก มันอาจจะเป็นความเครียดเพิ่มขึ้นให้กับคุณมากกว่าค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้เหมือนความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีนะคะ เหมือนกับทั้งคู่ได้ผ่านปัญหา ได้เจออุปสรรคในชีวิตร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันฟันฝ่าเรื่องราวต่างๆมาได้ มันเลยทำให้คุณทั้งคู่มีความรักความสามัคคี มีความผูกพันกันดีค่ะ สุขภาพ ระวังเรื่องภูมิแพ้ เรื่องของระบบหายใจต่างๆ รวมถึงเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีอาการเบลอๆมึนๆได้ ส่วนใครที่สูบบุหรี่ ช่วงนี้ก็อยากให้เพลาๆลงบ้างค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีค่ะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้ซื้อลอตเตอรี่กับคนที่พิการทางขานะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 1 และเลข 4 ค่ะ